เดี๋ยวเอาของเซอร์ไพรส์ให้พี่แบงค์ก่อนมานี่มานี่มานี่
ที่ของเซอร์ไพรส์เหรอ
อ้าวมีดิมีดิ นี่เลยนี่เลยแข้งที่แตกของเก่าพี่แบงค์เบิกใหม่ให้ทุกคนครับดูครับ
แอคบอกว่าซื้อให้พี่แต่มันไม่ได้ซื้อให้พี่มันเอาไปใช้เองครับ
โอ้โห
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music is good and it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ไอเฟรมแล้วนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วกับพี่แน่สายยอดแล้วก็อยู่กับ
เอเตียดาค่ะ
ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมคือวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยหลังจาก EP ที่ของพี่แบงค์ไอ้ของไอเกดใช่ไหม
ของกูของกู
มึงทำอะไรเนี่ย
กูเตี้ย
มึงไม่ต้องยืนหรอกไอ้ฮิปหายก็คือ EP นั้นน่ะคือพี่แบงค์อ่ะได้ทำการง้อผมแล้วถามว่าผมโกรธไหมผมก็ไม่ได้โกรธหรอกแต่ผมก็น้อยใจเขาเนาะแบบกูงงมาถึงแบบทำพังกูไม่เข้าใจเหมือนกันและทีนี้ก็คือวันนี้กลับมาตั้งใจจะมาง้อคืน
อ๋อจะมาง้อพี่แบงค์
แต่ทีเนี้ยเขาอยู่ไหน
เขาไม่อยู่
ไอ้แกกูมาไม่อยู่กูไม่อยู่เขาอยู่กูอยู่เขาไม่อยู่เขาไปไหน
เขาไปตามหามึงเออ
เฮ้ย จริงวะเนี่ย
เออ
มึงโง่แล้วมึงโง่แล้ว
เอ้าไม่เอาจะไปทำไมล่ะกรุงเทพอ่ะ
เอาออกไปกรุงเทพเหรอ
เออก็แวะไปหามึงไง
อ้าว กูก็ว่าแล้วไอ้เจ๊จ๊อบไม่อยู่ให้แพรมาถือคืนเอาจริงมึงโกหกกูไหมเนี่ยเขาไปหากูทำไมอะก็กูบอกเดี๋ยวกูกลับมา
อืม อืม เขาคิดว่ามึงจะไม่กลับมา
โอ้ยกูกลับมาแล้ว
เราเล่นใหญ่เนาะ
เล่นใหญ่ <laughs> อันนี้คือเขาตั้งใจไปง้อกูหรือไปทำอะไร
เขาโทรไปทำ
เอางี้ก็ไหนของกูอยู่ไหน
นี่ไง
ของอยู่นี่เหรอ
เออแต่ว่าแกะไปแล้ว
แกะไปแล้วใช่ไหมคือของมันดีไหมนี่ตากล้อง
มันต้องดีแหละ
น้องแพรมาดูนี่โอ้โหเดี๋ยวเรามารีวิวในวันนี้เลยแล้วก็ของของเรานี่เดี๋ยวเอาของเซอร์ไพรส์ให้พี่แบงค์ก่อนมานี่มานี่มานี่
ที่ของเซอร์ไพรส์เหรอ
อ้าวมีดิมีดิ นี่เลยนี่เลยแน่
เฮ้ยมันคืออะไรวะ
อยากรู้ไหมล่ะ
เออ
มันคือโต๊ะคอม
โต๊ะคอม
โต๊ะคอม RGB มึงเข้าใจไหมเคยเห็นไหมแบบว่าคือตั้งเสร็จปุ๊บแล้วเวลาเล่นเกมอ่ะมันจะเป็นจังหวะตามเพลงไฟมันจะเส้นรอบเลยแต่กูไม่รู้มีจริงหรือเปล่านะเพราะว่า
จริงเหรอ
<laughs> มันน่าจะมีกูก็ไม่ได้แกะเหมือนกัน
เอ้ยมึง
กูซื้อมาช่วยกูยก
เปิดได้ดูได้ปะ
เดี๋ยวเปิดดู
เออ
ช่วยกู ยกอันนี้นะครับเป็นของ ซิกโน่นะครับผมก็ตั้งใจเอามาให้พี่แบงค์นะครับราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
9,000 กว่าบาทนะ
โหเกือบหมื่น
เกือบหมื่นง้อด้วยของแพงด้วยแต่ทีเนี้ย
อันนี้แพงกว่า
อันนี้เท่าไหร่
20,000
ว่าไม่ใช่แล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าพี่แบงค์ซื้ออะไรให้บ้างโอ้โห เฮ้ย แกซื้อให้กูจริงๆเหรอวะเนี่ย
ใช่ดิ
อันนี้นะครับผมเป็นแข้งที่แตกของเก่าพี่แบงค์เบิกใหม่ให้โอ้ยแข้งนี้เกือบพันเลยเนี่ยไอ้ชาติแม่งใจถึงว่ะเอาวางไว้บนนี้ก่อนละกันไหนชุดสีนี่ของจริงหรือเปล่าอาเกต
ก็ต้องของจริงดิวะมึงเปิดดูเลยดีกว่า
เย็ด เปิดดูดิเปิดดูเลยทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าชุดสีดีมตัวนี้นะครับเป็นสีอะไรนะครับทุกคนนะเอาวันนั้นบอกสีอะไรนะ
อ๋อ เสียเงิน
อ้าวเหรอเฮ้ย
ใช่ปะ
ใช่เฮ้ย
ใช่แหละ
ดูดิตัวเอง โอ้โห สวยจ้าสวยจ้าแกะแกะแกะช่วยกูแกะดิเอาแบบว่าชิ้น
มึงแกะหมดเลยเหรอ
ชิ้นดำไม่ต้องแกะแกะแต่ชิ้นนี้
อ้าวเหรอ โอเค
โอ้ย ของจริงว่ะทุกคนดูดิครับ
กูโยนได้ไหม
เฮ้ยมือโยนได้ไงไรวีนอันนี้เดี๋ยวผมอาจจะแกะไม่ได้เยอะนะครับนะก็เพราะว่าของมันเยอะไม่อยากให้ลุงลังอ่ะแล้วก็ ไหนสติกเกอร์
มีอยู่ในนี้
สติกเกอร์อยู่นี่เหรอ
ใช่
นี่เดี๋ยวให้ดูที่อันเลยนะครับ
นี่อันนี้อะไร
อันนี้อะไรอ๋อนี่ในแฮนน่าเฮ้ย เชี่ยของสุดยอดเฮ้ยทุกคนอันนี้มันเป็นสีแท้นะเนี่ยมาดูนี่เร็ว โอ้โหเย็ดอุ้ยมีเม็ดมุกด้วยดูดิดูดีๆดูดีๆ
มุกด้วยเหรอ
ใช่มันมีเม็ดมุกด้วยเห็นปะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกตโคตรจ้าบอ่ะยังมีเม็ดมุกด้วย
รถฝั่งมุกด้วยว่ะ
ชาโคตรแจ่มเฮ้ยแต่สีแท้มันเป็นมุกเหรอวะปกติแล้วอ่ะ
ไม่เลย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือกูเคยซื้อแบบสีแท้มานะแต่ไม่เห็นเม็ดมุกแต่เนี้ยเห็นเม็ดมุก แล้วบอกแล้วของเบิกศูนย์ด้วยเฮีย แม่งพี่กูมันใจในขนาดนี้วะเนี่ย ใจเกินเย็ดอันนั้นอะไรวะน่ะ
ดูดีนะว่าเม็ดมุกหรือว่าฝุ่น
มันคือเม็ดมุกมันคือเม็ดมุกจริง
เออ
มันมีเม็ดมุกเนี่ยมันมีเม็ดมุกข้างในโหดูดิครับทุกคนพี่แบงค์ผมนี่สุดยอดมากเลยแต่ไม่เป็นไรถึงแม้เขาจะซื้อของง้อผมไม่ต้องห่วง ผมซื้อของมาให้เขาเหมือนกันเย็ดอันนี้ดิเฮ้ย เขาซื้อชุดดำด้วยเหรอ
ฮะ
เขาซื้อชุดดำให้กูด้วยเหรอ
หรอ
นั่นไงชุดดำนั่นไงชุดดำหมายถึงว่าชุดสีดำอ่ะเนี่ยโอ้โหเบิกหมดเลยเกตเบิกทั้งคัน
เป็นไปได้น่าจะเบิกทั้งโครงมาด้วย
เบิกทั้งโครงจริงเหรอเดี๋ยวมาดูรถมาดูรถมาดูรถนี่
ดูสภาพโครง
ไหนเอารถกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ไอ้เชี่ย โอ้โห ดีมกู
โอ๊ยมึงอย่าเรียกดีมเลยอย่าเรียกรถเลยดีกว่า
มึงจะให้กูเรียกอะไรได้เนี่ย เขาเรียกอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห
มึงอย่าเรียกว่ารถเลยจริง
ให้กูขับอะไรอ่ะ ให้กูขับอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยสภาพเกต
มึง แตกต่างนะ
อันนี้ยังดูดีกว่าอีกไอ้เหี้ยอันนี้เก็บไว้ก่อนนี่เก็บไว้ก่อนนะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปดูของดีกันดีกว่า มาอ่ะก็สำหรับชุดสีนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณเกตตี้ SR นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่แบงค์นะครับที่ให้เรานะนี่สติกเกอร์ก็มีนะโหแม่งเบิกจริงๆเอาจริงเบิกมาเท่าไหร่20,000จริงๆใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่แบงค์
ขอบคุณแบงค์ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาดูของเราบ้างนี่
ของกูอยากเห็นแล้วเกินโต๊ะเรืองแสงเนี่ย
โต๊ะเรืองแสงมาช่วยกูจับหน่อยช่วยกูจับหน่อยของซิกโน่ด้วยของแพงด้วยนะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะแกะให้ดูกันนะครับผมว่าของในนี้ราคาเกือบหมื่นจะเจ๋งแค่ไหน เฮ้ยว่าเราต้องเทว่ะ
ใช่
เราต้องเทป่ะ
มึงต้องคว่ำมัน
ต้องความเหมือนใช่ไหมอ่ะขยับ โดนชุดสีกูโดน X Max อีก
โดนนี้
โดนหมดอีก กูแกะถูกไหมไอ้เหี้ย ขยับไปป่ะ นี่
บ้าแล้วนี่
ฮึบแฮแดน เย้ของดีด้ว
เย้
ย
ได้ลังอีกอันหนึ่งด้วย
นี่ทุกคนดูนะครับแฮมแทแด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 ม แฮมแทมแทม
แถมแนม เย้ได้ถุงมาด้วย
นี่นะครับผมก็เป็นชุดโต๊ะคอมนะครับที่จะเอามาให้พี่แบงค์นี่อันนี้คือง้อคืนง้อคืนนะดูนี่ดูนี่ดูนี่โอ้โห ของเขานะครับเป็นของดีมากอุ้ยนี่เป็นไง
โอ้โห
แคปล่าด้วย มา ยกนี่เอาถุงออกถุงออก
มึงมันลื่นอ่ะ มึงยกไปเลย
นี่ก็เป็นโต๊ะคอมนะครับที่จะเอามาให้พี่แบงค์สวยไหม
เฮ้ยสวยว่ะ เออ
โอเคงั้นเอางี้ขอตัวประกอบสักครู่นะครับทุกคน
ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะทุกคน
แทเดมนี่นะครับผมก็อย่างที่กูบอกมันเป็น RGB จริงไหมมันเป็น RGB แต่ว่าคือว่ามันต้องต่อไฟตรงนี้เข้าใจไหมกูก็เลยแบบว่ายังไม่กล้าทำอะไรเยอะเพราะว่าคอมพี่แบงค์เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับคอมพี่แบงค์เนี่ยเขามีอะไรนะไอตัวใหญ่ๆใช่ไหมไอ
อ๋อ
CPU บักลำควายอ่ะเอามาทำไมก็ไม่รู้
อืม เออ ไม่รู้แม่งใหญ่ไหม
เอามาก็ไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ยเหมือนกับว่าเอาไปเก็บไว้ในหลืบอะบอกว่าพี่ทำไมพี่ไม่โชว์อ่ะอ๋อไม่เป็นไรมันบักลำควายเกินนะก็เดี๋ยวผมที่ผมคิดไว้นะครับผมก็คือพี่แบงค์นั่งนี้จอคอมอยู่ตรงนี้แต่ว่าคือผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะวางแผนไงแต่ถ้าเป็นเราใช่ไหม
อืม
CPU วางตรงนี้
อืม
เรานั่งเล่นตรงนี้จอตรงนี้แต่ทุกคนเคยเห็นจอพี่แบงค์ไหม ใหญ่กว่าบักลำควายอีกไอ้เหี้ย
กูว่าใหญ่กว่านี้อีกไอ้เหี้ย
ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะก็
โต๊ะโต๊ะนี้ไม่พอ
สำหรับของซิกโนตัวนี้นะก็ซื้อมา 9,000 กว่าบาทถามว่ามันแข็งแรงทนคงทนไหมก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังประกอบไม่หมดก็คือมันจะมีของพวกเก็บชุดสายไฟกับเก็บขวดน้ำอะไรบ้างอย่างเงี้ยเพราะมันเราไม่รู้ใช่ไหมพี่แบงค์ก็ไงก็เดี๋ยวโทรหาพี่แบงค์กันทุกคน
เออ
ไม่รู้แม่งไปหมกอยู่ไหนไปจมกอง น้ำมัน
อะไรอะไรอะไรกองขี้ใช่ไหม
กองขี้
แล้วไป
โอเคเดี๋ยวผมโทรหาพี่แบงค์ก่อนนะครับทุกคนนะมาเดี๋ยวดูดิจะรับไหมเมื่อกี้ใช้เวลาประกอบกันโคตรนานไม่ใช่กลับมาบอกเอ้ยเฟรมกูไม่เอาละมึงว่าเขาจะเอาไหมไอ้เกด
เอาดิ
เอาอยู่แล้วใช่ไหม
ก็ซื้อมาให้ก็ต้องเอาแหละ
มากล้องมานี่มานี่มานี่ฮัลโหล
ไป
อยู่ไหนเนี่ย
ขับรถอยู่
โอ้โหไม่เปิดกล้องอ่ะ
เปิดอยู่เนี่ย
เปิดอ่ะโอ้โหไหนอ่ะเห็น
เน็ตกาก
เน็ตกากอะพี่
กูขับรถอยู่ในป่าอยู่แถวบ้านมึงเนี่ย
เอาไปทำไมแถวบ้านผมอ่ะ
มาหามึงไงอ่ะแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อ้าว อยู่กับไอเกดเนี่ยมานี่ดิเนี่ยอยู่กับไอเกดเนี่ยกลับมาบ้านแล้ว
ขอนแก่นตั้งแต่ตอนไหนมึงไม่บอกกูอ่ะ
มันกลับมาบ้านแล้ว
เอาก็ผมกลับมาแล้วนี่ผมมีอะไรให้ดูพี่ผมซื้อของมาเซอร์ไพรส์พี่ด้วยแท้แดน โต๊ะคอม RGB เป็นไง
เจ็ดเค แต่กูตัวเขียงหมูไอ้สัตว์
เคียง ไอเกมมึงสาธิตการนั่งดิมึงสาธิตดินี่เดี๋ยวคอมพี่แบงค์นั่งตรงไหนนี่เป็นไง
เราต้องนั่งอย่างนี้ คอมอยู่นี่แต่จอไม่พอ
คอมอยู่นี่ จอไม่พอ
อยู่ตรงนี้
นี่มึงซื้อให้ใคร
อ้าวก็ซื้อให้พี่ไง
อ่ะแล้วเดี๋ยวถ้ากูไปแล้วกูไม่ได้ใช้นะเวน
เอาได้ใช้อยู่แล้วทำไมจะไม่ได้ใช้วะเฮ้ยทุกคนครับดูครับ
ทุกคนครับมันชอบแอคบอกว่าซื้อให้พี่แต่มันไม่ได้ซื้อให้พี่มันเอาไปใช้เองครับ
โอ้โหโอ้โหดูมันพูดดิดูมันพูดดิผมซื้อให้พี่จริงๆก็ซื้อมาง้อเนี่ยก็ไอเราก็
เดี๋ยวกูตีรถกลับเหมือนกันเลยก็ได้เอา
ก็กลับมาเหอะเร็วเร็วทางบ้านให้อภัยแล้ว
โอ้ยเหี้ยแล้วมึงใครก็ไม่บอกให้กูขี่รถวนไอ้เอ้ย
เอาผมไม่รู้เนี่ยผมก็อยู่ไอเกบอกว่าพี่ไปเนี่ยเน็ตกากอะค้างเลยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยเน็ตกะค้าง
อ้าวไอ้ชิบหายกูอยู่ในป่า
โอ้ รีบมารีบมาเร็วทางบ้านให้อภัยแล้ว
บ้านกันดารนะบ้านใครก็ไม่ได้เหี้ย
ก็บ้านผมไงไอ้เหี้ยรีบๆกลับมามาคอมเร็วๆกันแหละ
เออ
โอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้โทรหาพี่แบงค์ละอันนี้เขาไปตามกูจริงหรือไปไหนก็ไม่รู้นุ้ยไอ้เหี้ยไปตามกูจริงๆเหรอวะ
เออก็ต้องไปตามมึงแหละมันจะไปไหนล่ะ
ไอ้เหี้ยกูก็แบบซึ้งอะทุกคน
โอ้โหอย่า
ยังร้อนอันนี้เหงื่อออกร้อนนะประกอบความร้อนโอเคก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ให้ผมและก็เกดด้วยนะครับผมทุกคนนะแล้วก็มีของแพรอย่าลืมกดติดตามแพรด้วยนะครับส่วนไอ้เหี้ยจ๊อบอะแม่ง ตายอยู่ดง ตายแล้วไอ้เหี้ย
ลงฮี นี่ได้
เอาแต่ที่พูดถูก โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับ see you again goodbye นะครับไว้อะอะไร
เดี๋ยว อันนี้คือพวกมึงดีแล้วใช่ไหม
ใช่กูดีกันแล้ว
ดีแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
มาร่วมแผนการกับกู
มึงอาจจะบอกนะมึงจะแกล้งอีกแล้ว
ใช่
พี่แกล้งอะไรกัน
อ่ะเดี๋ยวรอดูช่องพี่นะคะทุกคน
มันจะแกล้งด่าเลยไงกูมึงอ๋อเจ๊ ไอ้กูไปแกล้งอีกแล้วโอเควันนี้เดี๋ยวไปแล้วผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Sky, life, hoy es fiesta.